ในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับมาดูตำแหน่งจุดอ่อนนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระนารายณ์นะครับเป็นความใจอ่อนนะ อยากช่วยไปหมดนะทำนู่นทำนี่ใครให้ช่วยอะไรก็ช่วยทุกอย่างเลยนะถามว่าดีไหมดีการช่วยเหลือคนเนี่ยเพราะว่าคนเขาก็ช่วยเหลือมีแต่สังคมช่วยเหลือทำให้คุณเข้าใจว่า คนบนโลกใบนี้ดีไปทุกคนเลยนะบางทีคนก็หาผลประโยชน์มันก็มีเหมือนกันนะมีบ้างคือไพ่ขึ้นมาเตือนมากกว่าว่าอย่าใจอ่อนกับคนทั้งโลกนะอย่าใจดีกับคนทั้งโลกคือ เราก็ต้องดูว่าเขามา เอาเปรียบคุณหรือเปล่าก็ต้องดูให้ดีคนที่หวังดีก็มีไม่ใช่ว่าแต่จิตว่าทุกคนไม่ดีไปหมดมันก็ไม่ใช่ก็ต้องดูตามเคส by เคสตามคนนะคนๆกันไปนะครับอย่าไป ตามใจทุกๆคนเดี๋ยวจะกลับกลายเป็นสร้างความลำบากใจสร้างปัญหากับตัวคุณนะครับอุปสรรคล่ะ ไพ่ขึ้นเป็นของมีค่านี่แหละรู้จักคุณค่าของตัวเองนะครับแล้วก็คุณมีดีของตัวคุณอยู่แล้วนะครับอย่าดูถูกตัวเองอ่ะเพราะสิ่งนี้ทำให้คุณไม่กล้าคุณไม่ทำคุณกลัวนะครับมันคิดนู่นคิดนี่คิดกลับไปกลับมาจงมองในสิ่งที่ตัวเองมีนะมองในสิ่งที่ตัวเองเป็นและก็มั่นใจตัวเองเข้าไว้ในสิ่งที่คุณตั้งใจก็ย่อมสำเร็จนะยอมรับความเป็นจริงให้ได้นะครับอ่ะมาดูซิว่าไพ่สิทธิกริยะนะครับจะบอกอะไรกับคุณขอบารมีครูบาอาจารย์นะครับชี้แนะแนวทาง2ข้อบันไพ่สิทธิกริยะนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นท้าวเวสสุวรรณนะ นอกเหนือจาก พระแม่อุมาแล้วที่ต้องไปไหว้นะไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะที่วัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามหรือถ้าคุณไปวัดไหนเจอท้าวเวสสุวรรณไหว้ได้เหมือนกันนะขอพรกับท่านให้ท่านปกปักรักษาคุ้มครองตัวคุณนะให้ในเรื่องของทรัพย์นะให้ในเรื่องของงานให้ในเรื่องของความสำเร็จนะ แล้วก็ สิ่งที่ท้าวเวสสุวรรณอยากจะบอกคุณนะครับก็คือจงเป็นผู้มีศีลมีธรรมอยู่ในศีลห้านะครับเป็นคนที่คิดดีทำดีพูดดีก็จะเป็น เครื่องเตือนใจนะก็จะเป็นเครื่องคุ้มครองให้คุณรอดพ้นในทุกๆเรื่องในทุกๆเรื่องที่คุณทุกข์ในทุกๆเรื่องที่คุณเป็นนะครับ2ไพ่ขึ้นเป็นพระเสาร์เนี่ยปัญหาที่เกิดนะท้าวเวสสุวรรณท่านช่วยเนี่ยไพ่ขึ้นขยายมาให้เลยนะว่าปัญหาที่คุณพบเจอไม่ว่าจะแรงนะไม่ว่าจะเป็นอย่างไรมันนำมาสู่สิ่งที่ดีนะมันนำมาสู่ในเรื่องของความสำเร็จได้เพียงแค่คุณต้องตั้งมั่นตั้งใจแล้วก็เชื่อมั่นในการกระทำของตัวคุณเองนะครับ ไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไร ไพ่ขึ้นเสริมในการที่คุณทำบุญบ้านนะครับทำบุญบ้านก็ดีนะหรือคุณก็ทำบุญก็ได้นะอุทิศบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางนะบ้านของคุณรวมไปถึงการอาบน้ำมนต์การเขาวัดก็วานะคุณไปวัดจุฬาก็ได้ก็ไปดูว่ามีน้ำมนต์ไหมนะเอาน้ำมนต์จากที่วัดหรือวัดใกล้บ้านคุณก็ได้นะเอามาอาบที่บ้านนะปัดเป่านะปัดเคราะห์ปัดโศกปัดโรคปัดภัยนะในเรื่องของความรู้สึกไม่ดีรู้สึกแย่ๆรู้สึกไม่กระปี้กระเป๋ารู้สึกปัญหามันเยอะเหลือเกินลองอาบน้ำมนต์ดูนะครับเพื่อปัดสิ่งไม่ดีออกจากตัวคุณแล้วทำให้คุณเหมือนเป็นเครื่องเตือนใจว่าคุณจะเริ่มสิ่งใหม่เพราะคุณชำระล้างสิ่งเก่าๆเดิมๆไปแล้วแล้วก็พร้อมที่จะเริ่มต้นพร้อมที่จะทำให้เกิดความสำเร็จได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่าเลขมงคลที่จะเสริมในเรื่องวาสนานะครับเป็นเลขอะไร ไพ่คือเลข7ไพ่คือเลข9เลข7เป็นพระเสาร์นะเลข9คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเป็นท้าวเวสสุวรรณก็ได้นะครับแล้วเนี่ยให้คุณนำเลข7เลข9เลข9เลข7นะครับเอาไว้รอบๆตัวคุณเพื่ออะไรเพื่อให้คุณเกิดความก้าวหน้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานความรักแล้วก็กระจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาให้พ้นไปจากตัวคุณนะมีพลังงานเลข9เลข7เนี่ยคุ้มครองคุณอยู่ทำเป็นวอลเปเปอร์ก็ได้นะหรือจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์เพื่อจะหนุนดวงตัวคุณในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับดังนั้นเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ ไพ่อุปสรรคนะครับไพ่ขึ้นเป็นอุปสรรค <laughs> ตำแหน่งอุปสรรคขึ้นเป็นอุปสรรคนะคืออุปสรรคเนี่ยมาจากอะไรนะนี่ เห็นไหมบีบคั้นเหมือนกันเลยนะ เลือดไหลเลยนะคือมันเป็นเรื่องของใครทำใครบีบเราบีบเองไม่มีใครมาบีบเราแต่แล้วเนี่ยในเรื่องของความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นนะแต่คุณบางคนก็แล้วกันเนาะจะไม่แบบตัดสินทุกคนเนาะแต่ถ้าคุณเป็นเนี่ยต้องดูตัวเองเหมือนกันถ้าหากคุณได้แต่คิดเรื่องอดีตนะได้แต่โทษตัวเองนะได้แต่คิดมากบีบคั้นตัวเองไม่อยากทำอย่างนั้นไม่อยากทำอย่างนี้ออกจากจุดเดิมๆไม่ได้สักทีนะมัวแต่โทษตัวเองนะมันยิ่งทำให้เป็นเหมือนดาบที่มันทิ่มแทงนะตัวเองอยู่ตลอดเวลานะมันเป็นอุปสรรคที่คุณสร้างขึ้นมานะคุณอยากจะออกจากอุปสรรคนี้ก็ต้องออกได้จากตัวคุณเองออกได้อย่างไรเนี่ยมาไพ่ขึ้นบอกแล้วนะครับว่าจากประสบการณ์นี่แหละนะตกผลึกตัวเองแล้วก็ยอมรับความจริงเสียทีนะครับ มาดูซิว่าไพ่สิทธิกริยะนะครับจะบอกอะไรคุณ ขอบารมีครูบาอาจารย์นะครับชี้แนะแนวทาง2ข้อผ่านไพ่สิทธิกริยะนะครับ1ไพ่ขึ้นเป็นหมอชีวโกมารพัฒน์นะครับในการเยียวยาการรักษาคือจงอยู่ใน ความมั่นคงในจิตใจนะสิ่งที่คุณต้องตั้งมั่นคือการสร้างพลังงานจิตใจให้ดีขึ้นนะครับการยอมรับความเป็นจริงรักษากายรักษาใจทำจิตใจให้เพียบพร้อมที่จะพบรักครั้งใหม่พร้อมที่จะดำเนินต่อในเรื่องความรักคุณทำได้คุณจะมีรักแบบไหนก็ได้เพียงแค่ใจคุณเปิดรับนะครับ2ไพ่ขึ้นเป็น พระสุวสวัสตินะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของการสร้างสติปัญญานะการสร้างสติปัญญาเกิดจากอะไรนะคุณอาจจะต้องไปหาหนังสืออ่านก็ได้หรือว่าคุณทำสมาธิก็ได้นะเป็นการพิจารณาตัวเองว่าอะไรเกิดขึ้นนะอะไรต้องจัดการนะจงเป็นผู้มีสติเป็นผู้มีปัญญานะไม่ว่าจะหาหนทางไหนก็ตามอย่างน้อยอย่านั่งอยู่คนเดียวนั่งคิดมากนั่งเครียดนั่งเศร้านั่งอะไรไม่เป็นการช่วยแก้ไขปัญหาแต่เป็นการที่คุณจมกับปัญหามากกว่านะครับ มาดูซิว่าไพ่บุญญาปฏิหารว่าอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการทำบุญนะทำบุญอะไรบ้างมีการปล่อยปลานะแล้วก็ทำบุญเจ้าที่ด้วยนะเจ้าที่เจ้าทางนะแล้วก็เป็นการที่คุณเนี่ยได้ สร้างพลังงานที่ดีๆและไม่มีเรื่องของ การสร้างบุญสร้างกุศลนะการที่คุณทำอยู่ในคุณงามความดีนะการปล่อยปลาการช่วยเหลือสรรพสัตว์นะสิ่งนี้มันจะหนุนนำให้ความรักของคุณเนี่ยมีความสมหวังมากขึ้นนะครับแล้วก็เจ้าที่ทางถิ่นฐานที่อยู่ก็จะหนุนนำให้คุณได้ไปพบเจอสิ่งดีตามมาได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่าในเรื่องของเลขมงคลนะครับที่จะเสริมความรักคุณโสดนะครับเป็นเลขอะไร ไพ่คือเลข4ไพ่คือเลข5เลข4เสริมในเรื่องของคำพูดเลข5เสริมในเรื่องของ ความมั่นใจนะในเรื่องของการที่อยากจะได้ความรักที่ สำเร็จสมบูรณ์แบบเนี่ยให้คุณมีเลข4เลข5เอาไว้นะครับเพื่อจะให้คุณสมหวังนะทำวอลเปอร์ก็ได้นะจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยดวงใจได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูซิว่าตำแหน่งอุปสรรคนะครับไพ่ขึ้นอะไรไพ่ขึ้นเป่าประกาศนะครับ ต้องเปิดนะเปิดใจมาไพ่ขึ้นเป็น น้องเทวดาตัวน้อยๆนะกำลังที่จะ เป่าประกาศบางอย่างในเรื่องของความรักเนี่ยมันคือการที่คุณต้องเปิดใจนะเป็นการประเทศก็ได้นะไพ่แบบนี้นะเหมือนแบบเราต้องเปิดตัวเองเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าเก็บตัวเงียบๆอยู่กับบ้านนะนั่งเศร้านั่งซึมอยู่บ้านแล้วใครจะเห็นคุณถูกไหมออกไปข้างนอกบ้างไม่งั้นเนี่ยมันเป็นอุปสรรคทางใจที่คุณไม่ไปไหนเลยนะต้องเผยตัวเองออกมาบ้างจะได้ อย่ามัวแบบนะครับเพราะว่าอย่ามัวไปรอคอยอย่างเดียวเนอะรอคอยอยู่บ้านเก็บเนื้อเก็บตัวมันจะไปเจอใครถูกไหมนั้นเปิดโอกาสให้กับตัวเองบ้างจะได้รับโอกาสรับรักดีครั้งใหม่นะมีโอกาสที่จะมีครั้งใหม่ด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่า ในเรื่องของไพ่ สิทธิกริยะนะครับจะบอกอะไรกับคุณนะครับขอบารมีครูบาอาจารย์นะครับชี้แนะแนวทาง2ข้อผ่านไพ่สิทธิกริยะนะครับ1ไพ่ขึ้นปีฉลูนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของวาจาดีมีหลักการนะ คือในเรื่องของ ครูบาอาจารย์นะจริงๆคือแบบจงมีความอดทนนะไม่ว่าจะเจอเรื่องหนักหนาเจอเรื่องสาหัสสักเพียงไรนะให้คุณเนี่ยตั้งมั่นตั้งใจนะจงมีแต่ความเข้มแข็งเพื่อจะอดทนรอรักดีๆหรือเปิดใจ รับรักดีที่เข้ามานะครับ2ไปขึ้นพญายมนะโอ้พญายมไม่ใช่ว่าหมายความว่าคุณจะต้องตายจากไม่เจอความรักเลยนะ <laughs> ไม่ใช่ขนาดนั้นคือเป็นในเรื่องของการที่คุณจงยอมรับความเป็นจริงได้แล้วนะกฎแห่งกรรมคืออะไรที่ คุณคิดว่าดีแล้วอะไรที่คุณคิดว่าถูกแล้วจงทำให้ได้ดีที่สุดนะอะไรที่ผ่านมาแล้วก็ปล่อยวางมันเสียนะหากเป็นสิ่งที่คุณผิดพลาดก็เพียงแค่ไม่ทำเพิ่มเติมต่ออีกหากเป็นสิ่งที่คุณโดนกระทำมาก็อโหสิกรรมให้มันไปเพราะทุกๆอย่างมันล้วนแล้วดำเนินด้วยกรรมนะทุกๆคน ไม่มีใครอยู่เหนือกฎแห่งกรรมอยู่แล้วนะคุณเชื่อมั่นยึดมั่นในคุณงามความดีคิดดีทำดีพูดดีเท่านี้เพียงพอนะครับ มาดูซิว่าไพ่บุญญาปริหารว่าอย่างไร ไพ่ขึ้นในเรื่องของการเสริมดวงในการถวายผลไม้นะถวายผลไม้เป็นในเรื่องของการที่ไปไหว้พระแม่อุมาก็ได้นะเสริมโชคลาภให้กับตัวคุณนะครับแล้วก็เสริมในเรื่องของความรักตัวคุณได้ด้วยนะไปขอพระแม่อุมานะพระแม่กาลีพระแม่ตุรกาที่วัดแขกสีลมก็ได้ด้วยเช่นกันนะเอาผลไม้ไปถวายนะ เพื่อให้ท่านประทานพรให้กับตัวคุณรวมไปถึงการถวายรองเท้ากับพระธุดงค์ถ้าคุณได้ไปเหนือใต้เหนือใต้ออกตกนะไปที่ไหนก็ตามเนี่ยเจอพระที่กำลังเดินธุดงค์เนี่ยคุณก็ซื้อรองเท้าไปถวายท่านก็ได้จะได้เหมือนเราได้ช่วยเหลือนะพระธุดงค์ที่กำลัง ทำความเพียรนะในการเดินธุดงค์ไปปฏิบัติธรรมตามสถานที่ต่างๆคุณก็เหมือนเวลาเจออุปสรรคอะไรก็ตามเหมือนเราเอารองเท้าไปถวายท่านนะท่านก็เดินง่ายขึ้นสบายขึ้นนะ ซึ่งนั้นจะเป็นบุญที่ทำให้เวลาคุณเจอความรักมันก็ไม่ยากมันก็ไม่ลำบากมีแต่ความราบเรียบมีแต่ความราบรื่นได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ย ดวงจะได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ ตำแหน่งอุปสรรคนะครับไพ่ขึ้นเป็นสุมไฟ ในเรื่องของอุปสรรคเนี่ยมาจากใจที่มันมีความนะไฟร้อนเลยนะมีความแบบใจร้อนจนเกินไปนะคือ ในเรื่องของเป้าหมายตัวตนของตัวคุณเนี่ยในปี268นะถ้าคุณย้อนไปดูนะคือการครอบครองนะอยากได้ชัยชนะคือคุณอยากจะให้มันชัดเจนสักทีนะอาจจะมีความใจร้อนเยอะนะมันถ้ามองถึงเรื่องความรักคือมันโหต้องได้ชัยชนะต้องได้เขามาครอบมาครองต้องให้มันเป็นเนี่ยเขาต้องมาอยู่กับเราเขาต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้คือวาดฝันเอาไว้เยอะนะบางทีก็อย่าใจร้อนเกินไปก็แล้วกันนะอย่างที่บอกว่าทุกอย่างมันคือการรอคอยยังทำอะไรมากหนักตอนเนี้ยไม่ค่อยได้เยอะนะก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปก็แล้วกันนะครับอ่ะมาดูซิ ไพ่สิทธิกริยะนะครับจะบอกอะไรกับคุณ ขอบารมีครูบาอาจารย์ชี้แนะแนวทางสองข้อผ่านไพ่สิทธิกริยะนะครับ หนึ่งไพ่ขึ้นเป็นชูชก นะการต่อรองนะ แล้วก็การร้องขอ สิ่งต่างๆที่มันเป็นในเรื่องของความคิดของตัวคุณเนี่ยบางที ไปจี้มากไปคุยมากไปหามากเนี่ยมันยิ่งทำให้ มันเกิดอารมณ์อะอารมณ์ไม่ใช่ทางคุณอย่างเดียวอารมณ์ทางคนที่คุณคุยด้วยนะยิ่งเกิดอารมณ์ใส่ไปใส่กันมาเนี่ยมันก็ทำให้ความรักมันยิ่งห่างเหินห่างกันไปเรื่อยๆนะแล้วเนี่ยอย่าไปเซาซีเยอะนะครับ สองไปขึ้นในเรื่องของหนุมานนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของ ความแบบ ไปไปมามามันเป็นเรื่องของการที่มันต้องสร้างความชัดเจนให้คนที่คุณคุยด้วย ให้เขาเข้าใจเพราะมีโอกาสที่เขาทุกข์นะทุกเรื่องความรักที่เจอคนเจ้าชู้เจอคนไม่จริงใจเจอคนไม่จริงจังมีความเศร้ามีความกลัวนะคุณต้องเข้าใจก่อนว่าเขาทุกข์อะไรกันแน่นะพอคุณรู้เรื่องของความฝังใจเขาแล้วเนี่ยทำให้คุณเนี่ยเข้าหาเขาได้ถูกต้องมากขึ้นอะถ้าหากเขาไม่ชอบคนเจ้าชู้คุณก็ พยายามจริงๆคุณอาจจะไม่เจ้าชู้ก็ได้แต่พยายามสร้างโปรไฟล์ตัวเองที่ดีนะพยายามจะเข้าหาพยายาม พูดพยายามคุยนะพยายามที่จะอย่า ทำอะไรไม่บอกมีความชัดเจนในตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆไม่ทำให้ตัวเขาเนี่ยอ่อนเอนลงแล้วก็ความรักก็เกิดความชัดเจนจากความที่คุณสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจมากยิ่งขึ้นนะก็จะช่วยทำให้เสริมความรักให้สมหวังมากขึ้นนะครับเอามาดูซิว่าไพ่ บุญญาภินิหารว่าอย่างไรนะครับ ไพ่ขึ้นในเรื่องการเสริมดวงในการไปไหว้ศาลหลักเมืองสักหน่อยนะเพื่อจะเสริมหลักชัยหลักใจตัวคุณเนี่ยให้ มีความสำเร็จมีความสมหวังมากขึ้นนะให้ความรักเนี่ยเป็นดั่งปรารถนานะครับรวมไปถึงการไหว้พระสวดมนต์นะครับก่อนนอนก็ได้นะยามว่างตัวคุณหรือว่าสวดทุกๆวันก็ยิ่งดีเพื่อเสริมอย่างน้อยเสริมจิตใจตัวคุณให้เข้มแข็งมากขึ้นแล้วก็ไม่ว่าคุณทำอะไรก็มีสติในเรื่องของการทำความรักให้ชัดเจนมากขึ้นและเป็นพลังบุญที่จะเสริมสิ่งที่คุณปรารถนาเรื่องความรักก็จะชัดเจนอีกหนึ่งช่องทางเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงใจได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูตำแหน่งอุปสรรคนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นอุปถัมภ์นะอุปสรรคมาจากอะไรมาจากการที่คุณไม่ได้สนใจนะไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจนะไพ่ขึ้นในเรื่องการที่มันเหมือนเป็นการใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆนะมันจะนำมาสู่เรื่องของความรู้สึกที่ดีต่อกันสร้างความสุขร่วมกันมันเหมือนต้องเข้าหาใช่ไหมไพ่ขึ้นในเรื่องการมันต้องเข้าหาต้องเริ่มจากตัวคุณไม่ใช่ว่ารอให้เขาเข้ามาหานะไพ่ขึ้นเป็นเชิงการกระทำที่มาจากตัวคุณมากกว่าตัวเขาถ้ามัวแต่รอสุดท้ายต่างฝ่ายต่างรอก็รอจนรากงอกรอจนไปแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเข้าหาดีกว่าจะได้พัฒนาต่อถึงแม้อยู่บ้านเดียวกันก็ตามนะอยู่คนละห้องอยู่คนละมุมนะต่างฝ่ายต่างเล่นโทรศัพท์กันไปเนี่ยก็ไม่ดีนะ อย่ารอนานจนเกินพอนะเดี๋ยวจะรอแล้วรอเล่าสุดท้าย จากกันไปเลยนะ <laughs> ต้องระวังนะมาดูซิว่าไพ่สิทธิกริยะนะครับจะบอกอะไรคุณ ขอบารมีครูบาอาจารย์นะครับชี้แนะแนวทาง2ข้อเป็นไพ่สิทธิกริยะ ไพ่ขึ้นเป็นพระพุทธครูบาอาจารย์บอกว่าเนี่ยเรื่องการพูดคุยนะเราย้ำเตือนมาหลายครั้งแล้วไพ่ขึ้นมาหลายรอบเรื่องการหันหน้าคุยกันนะจงไปคุยจงไปพูดจงเปิดเผยความเป็นตัวตนของกันและกันอย่าปกปิดอย่าซ่อนเร้นในสิ่งที่ เป็นความทุกข์เป็นความรู้สึกนะเปิดเผยความเป็นตัวตนของตัวเองออกไปเพื่อจะสื่อสารให้ คุณและเขาหรือคุณและคู่เนี่ยเข้าใจกันมากขึ้นนะครับการพูดคุยนี่แหละจะเป็นจุดที่ทำให้ความรักพัฒนาไปต่อได้นะถ้าผิดก็ขอโทษนะถ้าไม่ผิดก็ให้อภัยกันไปนะเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ2ไปขึ้นพระกฤษณะนะครับการ ใช้ความอ่อนโยนนะในเรื่องของความเมตตาจงมีความเมตตากับคู่มีความอ่อนโยนกับคู่พูดด้วยวาจาดีๆนะ มีการให้กำลังใจมีเสียงเล็กเสียงน้อยเสียงหนึ่งเสียงสองเสียงสามกันบ้างก็ได้อย่าเสียงแข็งจนเกินไปมันทำให้มันคนฟังไม่ลื่นหูอ่ะ <laughs> เห็นไหมก็เหมือนพระกฤษณะที่กำลังเป่าขลุ่ยเป่าปี่เป่าเครื่องดนตรีอ่ะนะคือ มีแต่ความสบายใจคนฟังเสียงดนตรีมั้ยมีแต่ความสบายใจนะการพูดก็เหมือนกันนะพูดใน สิ่งดีๆเสียงที่ไพเราะนะคนฟังก็รื่นหูไม่ใช่แบบกระชากโคกฮากนะใส่แต่อารมณ์อย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ช่วยให้ดีขึ้นนะก็ต้องปรับนิดหนึ่งถ้าหากคุณเป็นนะครับอ่ะมาดูซิว่าไพ่บุญญาปาฏิหาริย์ว่าอย่างไรนะครับเสริมดวงโดยการที่คุณสวดมนต์นะก่อนนอนนะช่วยได้แล้วก็ถือศีลห้าเป็นปกตินะการที่คุณอยู่ในศีลในธรรมนะคิดดีทำดีพูดดีเนี่ยแล้วสวดมนต์ก่อนนอนด้วยยิ่งจะหนุนนำให้ตัวของคุณดีขึ้นนะไม่ต้องรอว่าจะอะไรจะดีนะตัวคุณดีขึ้นดีจากอะไรบ้างจิตใจคุณเย็นขึ้นนะคุณมีสติมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เมื่อคุณเวลาสวดมนต์เนี่ยทำให้ เวลาคุณทำอะไรอ่ะมันเหมือนไม่มีพลังงานที่ดีไม่ใจร้อนไม่หัวร้อนนะและทำให้ดึงดูดความรักเข้าหาตัวคุณมากขึ้นเพราะคุณดูมีความใจเย็นคุณดูมีเหตุมีผลนะก็เป็นการพัฒนาความรักและทำให้คุณมีความกล้าที่จะเข้ามาหาพูดคุยได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของเลขมงคลนะครับที่จะเสริมความรักคนเป็นคู่เป็นเลขอะไร ไพ่คือเลข2ไพ่คือเลข6นะครับเลข2เสริมเรื่องของเสน่ห์นะเลข6เสริมเรื่องความสุขชัดเจนมากเลยนะการที่คุณอยากจะพูดคุยกับคนบางคนแบบไม่มั่นใจจะคุยดีไหมเนี่ย ให้คุณนำสองเลขเนี่ยติดตัวไว้เลยนะทำเป็นวอลเปเปอร์ก็ได้นะครับหรือจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์นะแล้วก็พกไปด้วยนะไม่ใช่เอาไว้ในกระเป๋าตังค์แล้วก็ไม่พกติดตัวนะเอาพกติดตัวไปด้วยนะแล้วเข้าไปหาไปคุยกับคู่ก็ได้รับพลังงานได้รับความสุขได้รับเสน่ห์มากขึ้นทำให้ความรักดึงดูดเข้าหากันได้เร็วยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจนะครับ